ที่เห็นนี้คือแปลงปลูกสักไม้ป่าเศรษฐกิจสวนป่าของคุณลุงสมศักดิ์ปัญญวิชาเกษตรกรในตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายเดิมเป็นแปลงปลูกพืชหมุนเวียนของครอบครัวหลังมีโอกาสทำงานรับจ้างหน่วยงานด้านป่าไม้ทำหน้าที่เพาะกล้าไม้เพื่อนำไปปลูกฟื้นฟูป่า จึงเห็นความสำคัญและประโยชน์ของต้นไม้ประกอบกับมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เข้ามาส่งเสริมการปลูกสร้างสวนป่าในที่ดินของตนเอง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงตัดสินใจหันมาปลูกสักไม้ป่าเศรษฐกิจที่คุณลุงสมศักดิ์เลือกปลูกทดแทนการทำเกษตรเชิงเดี่ยวโดยหวังจะสร้างประโยชน์สร้างรายได้ที่ดีในอนาคต จากนั้นเพียง สิบ ปีก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คุณลุงสมศักดิ์ได้เริ่มใช้ประโยชน์จากไม้สักในแปลงนี้นะครับเลือกตัดเพื่อนำไปปลูกสร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัยและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ตัดไปใช้ประโยชน์อีกครั้งโดยครั้งนี้นำไปทำร้านกาแฟธุรกิจของครอบครัวเป็นร้านกาแฟในไร่สักซึ่งก็ตกแต่งได้สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ไม่เพียงเท่านี้ลุงสมศักดิ์ได้ขยับขยายการปลูกสร้างสวนป่าด้วยการนำไม้ชนิดอื่นมาปลูกร่วมด้วยแบบผสมผสานได้แก่พะยูงยางนาไผ่ซางหม่นกล้วยน้ำว้า พื้นที่บางส่วนขุดสระเลี้ยงปลาปลูกพืชผักสวนครัวเน้นปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามแนวศาสตร์พระราชาโดยหวังเพียงแค่ว่าหากที่ดินผืนนี้มีต้นไม้หลายชนิดก็เสมือนมีทรัพย์สินเป็นมรดกตกทอดไว้ส่งต่อให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์สร้างบ้านสร้างธุรกิจต่อไปในอนาคตด้วยครับ ส่วนการบำรุงรักษาได้ดูแลตัดหญ้ากำจัดวัชพืชและตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตดีเฉลี่ยเดือนละหนึ่งครั้งด้วยแรงงานของคนในครอบครัวและเมื่อปลูกเข้าปีที่สามก็จะเริ่มตัดสางขยายระยะ ลุงสมศักดิ์บอกว่าหากมองถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจของต้นไม้ พื้นที่หนึ่งไร่ระยะปลูกที่ สองคูณสอง เมตรจะปลูกได้ถึง สี่ร้อย ต้นโดยเฉพาะพะยูงไม้ป่าเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมพอปลูกเข้าปีที่สองจะเริ่มขุดล้อมนำไปขายเป็นไม้มงคลประดับตกแต่งบ้านได้ราคาดีเริ่มตั้งแต่ต้นละ ห้าร้อย บาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทแล้วแต่ขนาดรูปทรงนะครับส่วนที่เหลือก็เก็บเป็นไม้ประธานประมาณ หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่ไว้สร้างรายได้ต่อไปในอนาคต แน่นอนว่าการปลูกสร้างสวนป่าให้ประโยชน์ในหลายมิติทั้งช่วยลดโลกร้อนให้อากาศความร่มเย็นสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีและยังช่วยให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง เศษไม้ปลายไม้หลังตัดแต่งกิ่งได้แบ่งให้เพื่อนบ้านคนในชุมชนนำไปทำฟืนหุงต้มอาหาร นอกจากนี้ต้นไม้บางส่วนลุงสมศักดิ์ได้บริจาคให้กับวัดและชุมชน เพื่อนำไปสร้างเป็นสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้านอีกด้วย และด้วยความที่เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสาน เน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีในทุกกิจกรรมนะครับ ที่นี่จึงอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เจริญเติบโตดีแถมยังเกิดเห็ดอีกหลายชนิด แบ่งปันให้คนในชุมชนเข้ามาเก็บหาไปบริโภคได้ ความสำเร็จจากการปลูกต้นไม้ วันนี้สวนป่าของลุงสมศักดิ์ปัญญวิชาได้กลายเป็นสวนป่าตัวอย่าง ยกให้เป็นบุคคลต้นแบบที่ตั้งใจปลูกและดูแลต้นไม้ด้วยระบบวนเกษตรแบบครบวงจร สามารถจัดการพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้สนใจ เป็นพื้นที่สีเขียวให้ทั้งประโยชน์ ให้มูลค่าทางเศรษฐกิจ และมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง